สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ มาแต่เช้าครับ มาที่วัดพระบรมธาตุครับ นครศรีธรรมราชครับอำเภอเมืองนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเช้าครับที่ นครครับ ที่เราเห็นเจดีย์ครับ เมื่อปีที่แล้วพี่วุฒิก็มานะครับ พี่วุฒิก็ลงใต้ไปอันดามันครับ รอบนี้ก็ลงใต้ครับ จะไปเบตงครับ จะไปสตูลครับ จะไปเที่ยวถ้ำจะไปดำน้ำครับ ที่สตูลหลีเป๊ะนะครับ พี่วุฒิก็ผ่านมาที่วัด พระธาตุนครครับ ก็ต้องแวะครับ แวะกราบขอพรครับ จารึกแสวงบุญครับ มากราบขอพรเพื่อว่าเราจะได้ลงใต้ท่องเที่ยวไปด้วยความสุขครับ ไปด้วยความปลอดภัยสบายใจนะครับ และที่เราเห็นอยู่นี่ครับ คือตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างครับ ก่อสร้าง ติดตั้งสายล่อฟ้าครับ สายล่อฟ้าที่ยอดพระบรมธาตุครับ เมื่อปีที่แล้วมาครับเขายังไม่ได้ก่อสร้างครับ แต่ปีนี้มาเขากำลังก่อสร้างนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศเป็นวิหารครับข้างๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปกับพระธาตุนะครับ พี่วุฒิมาตอนเช้าครับ ยังไม่8:30เขาก็ยังไม่เปิดครับศาลาเขายังไม่เปิดให้เข้าไปกราบด้านในนะครับ เราก็เตะๆครับอยู่ด้านหน้าครับ อยู่ด้านหน้าถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ นี่คือมันก็คือบรรยากาศครับภายนอกครับ ตอนนี้มาครับพระธาตุเขาก็มีนั่งร้านติดตั้งเต็มไปหมดเลยครับ ก็มาอ่านดูว่าเอ้ยเขาทำอะไรเขาตกแต่งหรือทำอะไรแต่ไม่ใช่ครับเขาติดสายล่อฟ้าครับ ติดสายล่อฟ้าเพื่อกันฟ้าผ่ายอดพระธาตุนะครับ แล้วถึงเวลาพี่วุฒิก็เดินเข้ามาฮะเข้ามาภายในเขาก็จะเปิดประตูเข้ามา8:30ปุ๊บเขาเปิดกันเลยเนี่ยพี่วุฒิคนแรกเข้ามาเลยครับยังไม่มีคนจุดธูปจุดเทียนเลยทั้งสิ้นเลยพี่วุฒิมาเหมารอบเปิดงานครับเปิดงานวันนี้แหละเนี่ยนี่คือนี่ประตูครับประตูด้านในเขายังปิดอยู่นะครับ ปิดอยู่แต่ยังไม่เปิดกันมาเขาเรียกว่า อะไรเนี่ยศาลาเกสรอะไรพี่วุฒิมองยืนอยู่ไกลมองไม่ค่อยชัดครับพี่วุฒิก็เตะๆครับ วันนี้พี่วุฒิมาเปิดคนแรกครับมาเปิดงานเลย8:30เดี๋ยวพี่วุฒิจะเดินเข้าไปด้านในครับเข้าไป ถ่ายให้ทุกคนเห็นครับ ทุกคน อาจจะยังไม่เคยดูก็เรียกทับเกสรศาลาวิหารในวิหารทับเกสรครับด้านในก็ยังไม่เปิดครับเดี๋ยวก็เปิดครับพี่วุฒิจะเข้าไปข้างในนะครับพี่วุฒิจะเข้าไปคนแรกเลยคนแรกเลยเนี่ยของวันนี้เลยครับ เข้าไปกราบขอพรเลยครับ จะได้สมหวังนะเอาขอก่อนคนอื่นเขานับเป็นต่อนะครับทำก่อนเป็นต่อเลย <laughs> นี่คือก็เลยถ่ายเจดีย์ครับเจดีย์เล็กเจดีย์น้อยรอบๆของ พระเจดีย์ใหญ่องค์นี้นะครับ สวยครับสวยถ่ายออกมาแล้วสวยกับของเก่าๆเนี่ย หินดินทรายเจดีย์เก่าๆถ่ายออกมาแล้วมันสวยแล้วแสงเสริมมันได้ครับ สวยงามครับแต่เสียดายครับ รอบนี้มาก็มีนั่งร้านนั่งร้านเต็มไปหมดครับ แต่เราก็บอกว่าเราไม่ได้ ไม่ถือว่าโชคไม่ดีนะครับ ถือว่าโชค ต้องบอกว่าถือว่าโชคดีครับ นานๆ ทีปีหนนะ เขาจะมีการจัดสร้าง เขาจะมีนั่งร้านขึ้นมาติดตั้งครับ โดยปกติแล้วก็จะเห็นพระเจดีย์เฉยๆ ครับ วันนี้พี่วุฒิถือว่าโชคดีครับ มาเห็นขณะที่เขากำลังก่อสร้างครับ ก่อสร้างติดนั่งรุ้งนั่งร้านขึ้นไปครับ เขาติดสายล่อฟ้ากันฟ้าผ่านะครับ นี่คือบรรยากาศครับ ภายในรอบๆ ครับ พระบรมธาตุเจดีย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เป็นพระมหาเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ นะครับ ทุกคนมากราบขอพรแล้วก็จะสมหวังครับ เจดีย์แห่งนี้นะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนใต้กันทั้งนั้นครับ แล้วพี่วุฒิก็เดินเข้ามาครับ สมัยก่อนตรงนี้เดินขึ้นไปได้นะครับ เมื่อ อุ้ย นานมากแล้ว สมัย 20-30 ปีแล้วพี่วุฒิมานะ มาที่นี่มาหลายครั้ง มากราบขอพรครับ กลับไปก็สมหวังทุกเรื่องครับ สมหวังตามความปรารถนาที่เราคิดครับ แต่เราคิดในสิ่งที่ดีๆ นะครับ ขอในสิ่งที่ดีๆ ครับ เราก็จะสมหวังนะครับ นี่คือจตุคามรามเทพครับ สมัยก่อนดังมากๆ นะครับ จตุคามที่เฝ้าเป็นยักษ์เฝ้าหน้าประตูพระธาตุอยู่แห่งนี้นะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วนะครับ พี่วุฒิก็มาถ่ายให้ดูครับ ถ่ายบรรยากาศครับ ทางภายในวิหารครับ ด้านในก็จะมีพิพิธภัณฑ์ครับ มีสิ่งที่เรามากราบไหว้ยึดเหนี่ยวครับ จิตใจกันของชาวพุทธนะครับ บรรยากาศครับ ด้านนี้สวยจริงๆ เลยเนี่ย จตุคามรามเทพครับ ต้นตำรับจตุคามครับ ด้านในนี้นะครับ เข้ามากราบถวายสังฆทาน ด้านในก็ถวายสังฆทาน ก็ขวามือที่ยืนถ่ายอยู่นะ ก็มาถวายสังฆทานกันครับ มากราบไหว้พระ ข้างในมีพระเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วแต่ใครจะศรัทธาเลื่อมใสในสิ่งใดครับ เราก็มากราบขอพรกันนะครับ หรือว่าคนที่ต่างศาสนาเข้ามา มาดูศิลปะก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ชาวพุทธเขาใจกว้างครับ เข้ามาศึกษาหาความรู้ก็ได้ หรือมาชมครับ มาชม มาเป็นอาหารตา มาดูสนุกสนานก็ได้ครับ ดูศิลปะวัฒนธรรมการของสมัยก่อนของเมืองนครครับ ด้านในนี้นะครับ มีให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิก็เหมือนเดิมครับ จะเอาหลากหลายหลายสิ่งครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติก็มีครับ หรือเป็นวัดวาอารามสวยๆ ครับ เอามาฝากทุกๆ คนที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ กดติดตามพี่วุฒิไว้ พี่วุฒิก็จะเอามาฝาก เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปไหนให้ไกลๆ เหมือนอย่างพี่วุฒิครับ แต่พี่วุฒิเป็นคนชอบเดินทางครับ ชอบไปนู่นไปนี่ อยู่บ้านไม่ค่อยติดครับ ชีพจรลงเท้าครับ เดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทุกคนก็ติดตามพี่วุฒิก็ได้ดูของพี่วุฒินะครับ สบายๆ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ พี่วุฒิเอามาให้ดูครับ นี่คือบรรยากาศครับ ที่วัดพระธาตุนครศรีธรรมราชครับ วันนี้แต่เช้าเลยพี่วุฒิมาครับ เหมารอบเข้ามาคนแรก มากราบขอพรสบายๆ พี่วุฒิคงรอบนี้กลับไปสมหวังอย่างมากๆ เลยครับ ก็กราบสวัสดีมีความสุขทุกๆ คนครับ ที่ได้ดูคลิปของพี่วุฒิ ณ วันนี้นะครับ วันนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราช กราบสวัสดีครับ